กราบแทบล่องตูดกันทุกคนด้วยครับ
แล้ววันช่องกูนะจะมีเด็กใหม่ขึ้นมา ว้ายว้าย ตรงนี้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  จมมาเลยจมมาเลย
นะโม พุทโธพุทธายะ
ตรงนี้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 ตามมาว้ายว้ายเกือบตกไอ้เหี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จมมาเลยมา
กราบแทบลงตูด
พูดมากไปสัตว์ลงมา
อ้าวมันนั่งลงไปเลยไอ้โอ้
เอ้า อันนี้โดนแม่ด่าไหมเนี่ย ไม่โดนเหรอ
พอกลับก่อนแม่มา
ขอกลับก่อนไม่มา
ลง
ถ้าแม่มึงกลับมาบ่าย 3อะอุ้ม
กลับมาไม่ได้
เออ
ทำไมอะ
ทำไม
ไม่รู้
ไม่รู้เหตุผลนะ
ไม่รู้เหตุผล
โอ้
นี่ฟาราน่าไงฟาราน่า
เออ
อุ้มไปถึงนู่นไป
ไปไหน
ฟาราน่าไง
มาแล้วจ้าข้ามาหาแล้ว
อุ้มตรงนั้นมีหิน
แล้วก็มีอย่างอื่นนอกจากหินด้วยนะ เพื่อนมึงมีแต่คนเป็นบ้ามี
แม่งบ้านทุกคนแหละ
เออกูตั้งกล้องรอเลยมา
หนึ่งในล้านที่ผมจะทำได้
สวัสดีฮะผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
ในที่สุดก็ไม่ได้สักที
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้ว
โดนฆ่ามาด้วยกัน <laughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ผมก็เทพเจ้า
เฮ้ย
พอๆกับไอ้ฟุกอะที่มันเอามันมาเทพเจ้าสายฟ้าอะไรของแม่งอะ
รู้จักทอเปล่า
เออรู้เจอ
เทพเจ้าสายฟ้า
สายฟ้าแม่มึงดูหน้าตัวเองดิ เฮ้ย กูถ่ายเหรอ
เดี๋ยวมันก็จะกลับมา
โอเคโอเคโอเค กูทำ reverse ให้มึงไม่ได้นะเว้ย
แป๊บนึง ดูนะจะเรียกมันกลับมาเฮ้ยเอามาใส่ด้วย
อ่ะ
ผมคือนายพลทหารหีมามหาน้อย
อันนั้นน่ะ เรียกก้อนเมฆอันเนี้ยเขาเรียกว่าผัก ถ้ากูเอาคลิปนี้ลงแล้วแม่มึงด่าทำไงอ่ะ
เฮ้ยแม่ไม่รู้จักยูทูบหรอกอาวัน
เฮ้ยแบเกียวเฮ้ยแบเกียวพี่แบเกียว
แบกจัง
มึงสอบไม่ติดไง สอบไม่ติดไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
แล้วมันก็อยากฆ่าตัวตายด้วยว่ากูห้ามแล้วแต่มันก็ยังทำอ่ะ
เออ มันก็ยังจะทำเว้ย
ดูดิมันยังทำอ่ะนายมันยังทำอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยโหดจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นด้วย
เอาดิเอาดิมาดิ
กูจะไปเล่นน้ำทะเลพอดีเลย
จริงเหรอ
อืม
ไม่มีใครอยู่บ้านมึงเหรอ
พ่ออยู่ไม่ขอพ่อ
ไม่โดนด่าใช่ไหม
อุ้ยตอนนั้นได้ไปเล่นตั้งหลายรอบไม่ได้บอกใครเลยกลับมาพ่อ
ไหนไหน
กลับมาพ่อแค่ถามไปไหนมา
ก่อนมึงจะเล่น